สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Uncle อุ๋ยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Uncle อุ๋ยก็จะมารีวิวรุ่นนี้เลยนะครับ XL Plus นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น XL Plus สีบรอนซ์นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องชุดแต่งกันเลยนะครับผม เริ่มกันที่ตัวสกู๊ปนะครับผม ตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตนะครับผม มีให้เลือกทั้งรูปม้าและก็รูปแรดนะครับผม ตัวนี้เป็น two-tone นะครับ เป็นสีดำตัดสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับกระจังหน้า FORD Ford นะครับผม กระจังหน้า FORD Ford ตัวนี้นะครับเป็นสีแดง คาดด้วยสีดำนะครับ แล้วก็ยังมีไฟนะครับ3ดวงนะครับ ตัวนี้นะครับรับกับตัวชุดแต่งนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับสวยๆเลย ชุดแต่งตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งฮอกนะครับ ตัวนี้นะครับยังมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับ เห็นไหมเป็นไฟ LED นะครับ 8 ดวงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างกันนะครับ ไหมชุดฮอกนะครับตัวนี้นะครับยังมีคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ รับกับตัวล้อแม็กนะครับ ตัวแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กของCosmic นะครับ ตัวนี้รุ่น Devil นะครับ เป็นยาง AT นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีราวหลังคานะครับผม แล้วก็ยังมีครอบมือจับนะครับ ไปกันที่ด้านท้ายกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับ รับกับตัวล้อแม็กเลยนะครับ และยังมีนะครับ roll bar แขนยาวนะครับ ตัวนี้โอบด้านท้ายเลยนะครับ เป็น roll bar ของ Outlander นะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟกรอบป้ายทะเบียนเนี่ย เป็นไฟแบบ LED นะครับ แล้วก็ยังมีห่วงลากให้ด้วยนะครับผม เป็นไงครับ XL Plus รุ่นนี้นะครับ บอกเลยนะครับสวยนะครับ เดี๋ยวเราวนต่อไปที่ด้านนู้นนะครับ ไปดูภายในกัน ภายในนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม แล้วก็ยังมีไฟออโต้ให้ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ 2 บานเลยนะครับผม ทั้งคนขับและก็ผู้โดยสารนะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ 2.0 นะครับผม แรงม้า 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Uncle อุ๋ยก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้ที่เป็นชุดแต่งนี้นะครับ ด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นพิเศษใช้เงินออกรถเพียง 19,900 บาท ได้คันนี้แล้วชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ เข้ามาที่เพจของ Uncle อุ๋ยนะครับผมสำหรับวันนี้ Uncle อุ๋ยก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมทักกันเข้ามาที่เพจนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ